สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีเกมมือถือสำหรับผู้คลั่งไคล้ในวัฒนธรรมมาฝากกันนะครับ เกมนั้นก็คือ Rise of Eros นั่นเอง เกมนี้นะครับเขาเคลมว่าเป็นเกมอีโรติกระดับ Triple A เกมแรกของมือถือเลยนะครับ ถ้าอ้างอิงจากตัว trailer เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตัวกราฟิกเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียว เชื่อว่าใครที่เคยเล่นเกมค่ายลวงตามาก่อนนะครับ น่าจะถูกใจกราฟิกประมาณนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับ อ้างอิงจากตัว trailer ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมสไตล์ Turn-based RPG นะครับ ดูๆแล้วเนี่ยมันก็ให้อารมณ์เหมือน Nier Reincarnation เหมือนกันนะ ก็สำหรับตัวละครที่เราควบคุมนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเทพธิดาสาวสวยนะครับ ตัวละครโมเดลเนี่ยจะออกแนว realistic นิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ระบบเกมดูเหมือนว่าจะมีในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ที่แบ่งเป็นเซตต่างๆด้วยนะครับ น่าจะอารมณ์คล้ายๆกับพวกเกม Turn-based ทั่วไปแหละเนาะ มีพวกเซต crit damage เซตโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอาวุธ เอส เอส อาร์ ที่เรียกว่าเป็นอาวุธ relic นะครับ ตัวอาวุธเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้จากไหน แต่ผมเดาว่าน่าจะได้จากการกาชา แต่สำหรับจุดขายหลักของเกมนี้นะครับ แน่นอนต้องเป็นส่วนของระบบเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครนะครับ การเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครเนี่ยก็จะปลดล็อกท่า pose วาบหวิวต่างๆนะครับ พร้อมกับฉากอีโรติกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ฉากเหล่านี้เนี่ยก็เป็นฉาก สาม ดี ที่เราสามารถหมุนมุมกล้องได้อย่างอิสระอีกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นฉากในมุมมองต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกม Rise of Eros อันนี้นะครับ จะเปิดให้บริการภายในปีนี้สำหรับใครที่สนใจในตัวเกมตัวนี้ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียน Pre-Register รอกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างวิดีโอ เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ